นั้นพ่อถามว่ามันตรงไหนอะตรงตรง
วันนี้ครับทุกคน วันนี้ว่าเราจะมาถามกับผมมาแสมพลอย
เนี้ย ตรงพวกตรงแถวๆนี้
ครับผมมาแสมพลอยกำลังช่วยหาโทรศัพท์กับน้อง
นี่ นี่ ถามว่า ตอนมาโทรศัพท์คือไม่ถามว่าโทรศัพท์ตรงไหนแถวๆตรงนี้
ของพรหมมาแสมพลอย นะครับ ผมมาแสมพลอยทำอะไรเหรอ ทำอะไรออกมา
หาโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์หาย
โทรศัพท์ใครอะอยู่ตรงมือนายอะ
นี่โทรศัพท์ผมครับรหัส Free Fire ผมตึงแน่ผมไปบอกใครใครอยาก11มาเลยครับชื่ออะไรไม่รู้นั่นแหละนี่
แน่ใจอะตึงขนาดนั้นอะ
นี่ครับดูครับ ดูรหัสผมไหม ดูครับดูนี่ผมให้ดูชุดนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับไหวเปล่าครับนี่อ่ะ
โอ้สุดยอดเก่งเก่งยอดเยี่ยม เฮ้ยคุยกับคนที่เป็นแฟนคลับช่องเราหน่อย
ฝากถึงนะครับใครพอหาใครตึง Free Fire ฝากเจอด้วย บอกเลยเสร็จโจร
บริการน้องยูทูบเบอร์สองคน
แต่เราไปหาว่าทำไมพี่มาไม่ไปสัมภาษณ์มูตี้
สัมภาษณ์มูตี้เหรอ เออไปสัม
สวัสดีครับ
หวัดดีคนดูหน่อยสวัสดีเขาก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูทำอะไร บอกมาเลย
ดูโทรศัพท์เลย
อ๋อแค่ไปเดียวเอ๊ะโอ้ถ่ายไปเดียว
อะไร
พี่มาร์ททำอะไรเหรอตอนนี้ที่มาร์ททำ
ดูยูทูบดู YouTube แต่ต้องคุมโปงนะครับทุกคน
คุมโปง ขอโทษครับที่มีคำหยาบเมื่อกี้
ใช่ครับมันเป็นคำหยาบ
มันมีคำหยาบหรอครับพี่ผมพูด ขอโทษนะครับ
นี่คือ
ขอโทษนะครับผมขอโทษครับสาธุสาธุ
อันนี้คือแมวของพี่ไม้แล้วก็พี่ไม้
อันนี้แมวผมครับแมวผมชื่อแฮปปี้เขาคือน้องชายของตัวนี้
พี่เราทำพอช่วยหาโทรศัพท์ลูกสาวหน่อยดิ
อันนี้แมวของพี่ชายผม
ทำไมผมไม่หาไม่เจอเลยอ่ะ
แฮปปี้แฮปปี้หันมา
เอาบอกว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แมวตัวนี้ชื่อแฮปปี้ครับ ส่วนแมวพี่ชายผมชื่อสเมล
หาหน่อย
มาทำอะไรตรงนี้บ่อยๆจริงเลยแมวทั้งสองตัว ทุกคนแฮปปี้มันจะอืด
อย่าไปดูมัน
เออ
อาย คือช่วยหาก่อนดิตอนนี้โทรศัพท์ หาแล้วคือ ผมคือถามพี่ หาไม่หาเหรอตอนนั้นโทรศัพท์ของพ่อผมตรงไหน ตรงแถวแถวตรงนี้แหละ แล้วมันจะอยู่ไหนอ่ะ แล้ววันเหรอแล้วคนช่วยหาหน่อยสิ น้องคนช่วยหามันหาไม่เจอเลย ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า คำสำคัญมาก่อน อะไรอีก
เนี่ย ผมไม่เอาเดี๋ยวผมให้ดูช่องผมรอแป๊บนึง
ผมมาแสนพลอยให้คนดูหน่อยดิ คนแฟนคลับช่องเราอ่ะ พงมาแสงพลอยไหนเขาดูนี่พงมาแสงพลอย แล้วกดติดตามช่องพงมาแสงพลอยครับเพราะเขาเป็นเพื่อนหนู
หมดแล้วครับทุกคน ฝากไว้ ตึงๆ
bye bye เขาก่อน
บ๊ายบา
bye
ย